วันนี้เป็นอีกวันดีๆนะคะ ที่ครูอยากจะอัดคลิปเก็บไว้ ครูเพิ่งไปแชร์ planner มาค่ะ แชร์ประสบการณ์ การทำงาน แนวความคิด ว่าทำไมถึงมาถึงณวันนี้ วันนี้สำหรับครูครูก็ถือว่าประสบความสำเร็จประมาณนึงเลยแหละนะคะ
Wow.
แต่ว่าไม่จบแน่ ในอนาคตครูยังอยากทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลย สมัยก่อนนะคะ ถ้าครูไปแชร์แบบนี้ครูคงแชร์ how to แหละ ทำยังไง จะหาตลาดยังไง จะสร้างลูกค้ายังไง จะทำ marketing ยังไง แต่เชื่อไหมว่าวันนี้ที่ครูไปแชร์ ครูแชร์ mindset เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
Wow.
เพราะพอเรามาถึงณจุดนี้แล้วอ่ะ ครูรู้เลยว่า mindset เป็นสิ่งที่สำคัญมาก และถ้าคุณมี mindset ที่ถูกต้องนะคะ how to มาเอง และในระหว่างทางนะ ถ้า mindset เรา strong เราเห็น visualize เราชัดเจนว่าเราจะเป็นอะไร เราจะเป็นยังไงในอนาคตนะคะ ระหว่างทางอุปสรรคทุกอย่างเราจะมองเป็นเรื่องเล็กมากเลย แล้วก็มองมันเป็นประสบการณ์นะคะ วันนี้ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ทุกคนด้วยว่าไม่ว่าใครทุกคนจะทำอะไรตอนนี้นะคะ mindset เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ภาพที่เราเห็นตัวเองที่จะเป็นในอนาคตเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราชัดเจนว่าเราจะเป็นอะไร เราจะทำอะไร เราอยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหน วิธีการมันมาเองค่ะ และระหว่างทางให้มองทุกอย่างเป็นประสบการณ์ มองทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ